โอ้ยเหี้ย
ขึ้นคนละขั้น
ขึ้นคนละขั้น บอลขึ้นคนละขั้นขึ้นขึ้น
ต้องเปลี่ยนมุมนะคะ ถ้าเกิดจะขึ้นบันไดต้องเปลี่ยนมุมนะคะ เปลี่ยนไม่ได้แล้วค่ะ
พูดเลย
เอาต่อนะคะ ไปเลยนะคะ
ใครเอาใบมาพันโลโก้พี่เอาออกให้หน่อย
เอาไว้ตรงไหนกัน
ความรู้สึกวันนี้หน่อย
อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมไม่ออกผมนี่แหละอ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ใจเย็นไม่เป็นไร
เออคอย
หนักเหรอ
ต้องการว่าไปช็อต
ไอ้ ไม่เป็นไรก็ได้อีคอมอีคอมมันอ่านอยู่
อ่ะค่ะลูกค่ะวันนี้ศาลวินิจฉัยว่ายังไงบ้างคะ
ไปจ้า
อะไรเนาะ
ศาลว่าไงบ้างคะลูก
ก็ วันนี้ก็ก็เป็นข่าวดีของครอบครัวนะคะก็ศาลก็เอ่ออนุญาตให้พี่เตยได้ประกันตัวออกมาสู้คดีต่อนะคะจากเอ่อนอกจากเรือนนอกในนอกเรือนจำเนาะกลับมาสู้คดีที่บ้านก็ได้กลับมาหาลูกแล้วค่ะ
สิ่งที่เรามีการนำเสนอกับศาลไปมีอะไรบ้างคะลูก
ก็เอ่อเอกสารหลักฐานในการอย่างอย่างแรกเลยคือหลักฐานเรื่องคดีก่อนเลยนะครับที่ที่เราโดนกล่าวหามาทั้งหมดเนาะแล้วก็เอกสารหลักฐานที่ที่เราสามารถนำมาใช้ก็ครบถ้วนนะครับตอนนี้นะตอนนี้นะครับแล้วก็แล้วก็เอ่ออย่างที่ทราบกันเลยครับก็เราให้ศาลได้อนุญาตในการให้พี่เตยติดกำไล อี เอ็ม แล้วก็เรายื่นพาสปอร์ตให้ด้วยนะครับก็ก็แล้วก็ยื่นเงินสดหลักเอ้ยยื่นยื่นเงินห้าล้านบาทครับ
ค่ะศาลมีเงื่อนไขอะไรบ้างไหมคะกับการปล่อยตัว
ห้ามออกนอกประเทศครับ แล้วก็ห้ามยุ่งเกี่ยวกับพยาน
เหมือนต้องมารายงานตัว
รายงานตัวใช่ครับก็จะมีอยู่แล้วก็แล้วก็พี่เตยยังอยู่ในคดีนะครับยังอยู่ในกระบวนการการสู้คดีอยู่เหมือนผู้ต้องหาคนอื่นๆเลย เพียงแต่ว่าวันนี้ก็ได้กลับบ้านได้กลับบ้านมาสู้คดีต่อ
การรายงานตัวนี้ก็ต้องทุกๆเท่าไหร่อะครับ
เอ่อเท่าที่ทราบตอนนี้นัดนัดน่าจะเป็นเดือนกรกฎาปีหน้านะคะ
แต่จะมีการรายงานตัว
แต่จะมีน่าจะศาลน่าจะมีการเรียก
รายงานตัว
ทุกๆสามสิบวันในการรายงานตัวครับ
หลังจากศาลมีคำสั่งแล้วอะค่ะใบเตยได้พูดอะไรไหมคะ
ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลยครับเพราะว่ามีคำสั่งก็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 ร้องไห้ดีใจกันแล้วก็แล้วเราผมก็ต้องมายื่นเอกสารต่อ
จริงๆวันนี้เห็นว่าค่อนข้างเครียดเลยเหมือนกัน
เครียดมากค่ะวันนี้ลุ้นมากๆเพราะว่า ทนายของลูกทั้งสองคนทั้งตัวพี่จิ้งแล้วก็พี่เฟิร์นเองเมื่อวานเราเราประชุมกันแบบอย่างอย่างอย่างเครียดมากแล้วก็เราเราเราพี่จิ้งทำทุกอย่างแบบเต็ม max เต็มสูบมากๆเลยแบบ คือถ้ารอบนี้ไม่ได้ยื่นประกันตัวลูกก็ไม่รู้ว่าจะว่าจะสู้ยังไงแล้วอ่ะก็ ลูกอยากบอกมากเลยนะว่าว่า ลุกลุกและและและพี่เตยรวมไปถึงครอบครัวคนแรกที่อยากขอบคุณเลยคืออยากขอบคุณพี่จิ้ง ทนายของพวกเราก่อนมากๆพี่จิ้งอยู่กับพวกเรา อย่างที่ทุกคนทราบดี ลูกยังไม่เคยจ่ายค่าจ้างพี่จิ้งเลยสักบาท ก็พี่จิ้งมาช่วยตลอดแล้วไม่เคยถามลูกเลยเรื่องเรื่องเงินเรื่องทอง อย่างน้อยในชีวิตก็ยังได้เจอพี่แบบ หนูหนูดีใจมากนะพี่นะขอบคุณมากๆขอบคุณมากจริงๆชีวิตยังได้เจอคนดีๆอยู่แล้วก็พี่เฟิร์นแล้วก็ฝากอย่างพี่เฟิร์นแล้วลูกฝากขอบคุณไปทางพี่ติ๋มทีวีพูด้วยพี่เฟิร์นเป็นทนายของพี่ติ๋มพี่ติ๋มส่งมาช่วยลูกตั้งแต่วันแรกเหมือนกันก็
ไม่เป็นไรครับ
สองท่านนี้เลยที่ ทำให้พี่เตยมีโอกาสวันนี้ลูก้าพูดได้อย่างเต็มปากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยความบริสุทธิ์ในการใช้หลักฐานในการใช้ เอ่อสอบความรู้จากพี่จิ้งและพี่เฟิร์นที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็ขอบคุณมากๆคือขอบคุณศาลวันนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้พิพากษาทุกๆท่านที่ที่เมตตาเรานะคะแล้วก็ ขอบคุณกำลังใจแล้วกันที่ส่งมาให้น้องเวทมนต์ พอลูกก็เชื่อว่า วันนี้คงเป็นวันที่เขาควรจะได้เจอพี่เตยแล้วครับ
การปล่อยตัววันนี้จริงๆแล้วเหตุผลเรื่องลูกมีผลไหมคะ
เรื่องลูกมีผลไหมเอาจริงๆลูกว่าอันดับแรกเลยคือเอกสารมากกว่าเอกสารและและการเอาความข้อเท็จจริงมาสู้มามาใช้ในการไต่สวนเพราะว่าทางเนี้ย ทนายของลูกทั้งสองคนอ่ะทั้งพี่จิ้งทั้งพี่เฟิร์นอ่ะ พูดเป็นเสียงเดียวกันตั้งแต่วันแรกว่ายังไงก็ตามเราต้องใช้ความจริงเราต้องใช้หลักฐานจริงๆเข้าสู้ แล้วแล้วผลออกมาวันนี้ก็ มันก็เป็นตามนั้นจริงๆครับเราก็ได้รับความยุติธรรมจากจากหลักฐานที่ทางพี่จิ้งกับพี่เฟิร์นช่วยกันทำมาตั้งแต่วันแรกครับ
เหตุผลของการปล่อยตัวชั่วคราวใบเตยอยากจะไปเลี้ยงลูกหรือว่าอยากจะไปทำงานวงการบันเทิงต่อครับ
นั่นคือเหตุผลส่วนหนึ่ง
อืม
เหตุผลส่วนหนึ่งแต่เหตุผลอีกส่วนหนึ่งก็มีครับไม่ใช่เหตุผลเดียว
อืม
นะครับผมจากที่ผมเรียนมาแล้วว่า เดิมทีตั้งแต่ครั้งก่อนหน้านี้จะถ้าถ้าจะจำที่ผมสัมภาษณ์ได้ก็คือว่าทางเราเตรียมตัวพร้อม เมื่อไหร่เราพร้อมแล้วเรามาศาล เมื่อเรามาศาลเราเรานั่นแสดงว่าเราพร้อมที่จะเผชิญหน้าในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นแม้แต่วันนี้ก็เผื่อใจไว้เหมือนกันแต่ต้องขอบคุณศาลนะครับว่า ท่านได้ให้ความเมตตาพิจารณาไปหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในสำนวนและรังที่เราเสนอจากข้อต่อสู้จากเริ่มต้นจนถึงมีการยื่นคำร้องเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวและศาลท่านก็มีการอนุญาตให้ไต่สวนเราขอขอบคุณมาก แล้วแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับต้อง วันนี้ตั้งใจครับว่า จากบ้านเลยว่า ต้องพาน้องเขากลับบ้านให้ได้ ซึ่งโอเคผมทำได้แล้วครับขอบคุณมากครับ
ในส่วนของพี่เจแมนเป็นยังไงบ้างในการยื่นประกันตัวใบเตยเนี่ยจะเป็นบรรทัดฐานอื่นของจำเลยคนอื่นนะคะที่จะ
ผมผมไอ้ส่วนนี้ผมผมตอบแทนไปได้นะครับว่ามันเป็นหน้าที่ของทนายของแต่ละท่าน ที่จะหาช่องทางในเรื่องของการประกันตัว เราก้าวล่วงไปไม่ได้นะครับแต่ของน้องเตยเนี่ยถามว่าเราทำการบ้านไหมทำมากมากและมากมากด้วย ทำการบ้าน ต้องคุณพ่อคุณแม่เหนื่อยทั้งคู่เลยฮะ เหนื่อยทุกคนทุกคนในบ้านเหนื่อยหมดครับน้องลูกก็เหนื่อย สงสาร น้องเวทมนต์นะฮะผมไปแล้วสงสาร เลยเลย ต้องทำการบ้านกันเยอะหน่อยครับแล้วก็วันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ
สอบสอบถามหน่อยสิฮะนาทีแรกที่ศาลท่านบอกว่าให้ประกันตัวคุณใบเตยเนี่ยได้ดูสีหน้าแววตาคุณใบเตยณตอนนั้นไหมว่าอาการเป็นยังไงฮะกับกิริยาคุณใบเตย
น้องธรรมดาครับน้องก็ฟังมันเขาเรียกน้ำตาแห่งความความปิติ ไม่ใช่น้ำตาแห่งความทุกข์โศกนะปิติในสิ่งที่เอ้ยกูได้รับความยุติธรรมละกูได้กลับบ้านละกูได้ไปนอนกับลูกกูละ อะไรเหล่านี้ สิ่งต่างๆที่ผมเข้าไปเยี่ยมเตยบอกว่าเตย พี่จะพาน้องกลับบ้านแล้วน้องจะได้นอนเต็มหลังสักครั้งหนึ่งในที่ครั้งเนี้ย เพราะก่อนไม่กี่เดือนที่ผ่านมาน้องน้องแต่เราเปรียบเทียบกับนอนไม่เต็มหลังคือคำว่าไม่เต็มหลังก็คือนอนไม่สนิทอ่ะ ปัจจุบันนี้วันนี้ เดี๋ยวคืนนี้ครับนอนสนิทแล้วครับได้ยินดีด้วยกับกับครอบครัวของน้องใบเตยด้วย
แล้วสามีอะฮะตัวคุณแมนยังไงต่อฮะ
ของของแมนเดี๋ยวผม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 ก็คงจะไม่ก้าวล่วงนะครับเดี๋ยวคงว่าขั้นตอนต่อไปของ อีกทีหนึ่งนะครับ
แต่เราก็จะเดินหน้าขอประกันเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
จะเดินหน้าขอประกันเหมือนกันถูกไหมฮะ
ก็คงคงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะทุกคนก็อยากจะจะออกมาจะต้องการสิทธิเสรีภาพเพราะในเมื่อเขาเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้กระทำผิดก็มีสิทธิทุกคนนะครับไม่ว่าน้องแมนหรือใครๆอะครับ
ครอบครัววางเรื่องแพ้เรื่องเรื่องเรื่องดีเจแมนไว้ยังไงบ้าง
ก็ลูกก็คุยกับพี่แมนเอาไว้ว่าแบบ เราเราเราลองพี่เตยกันก่อนเนาะเพราะว่าเออ เราก็รู้สึกว่าคดีนี้มันมันมีผู้เสียหายเยอะแล้วก็ วงเงินเขาเยอะจริงๆอ่ะเราก็ลองลองลองตามความน่าจะเป็นความเป็นไปได้ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ในส่วนพี่แมนอ่ะจริงๆแล้วพี่แมนก็แบบอยู่ในนั้นก็พี่แมนก็จะบอกตลอดว่า ช่วยพี่เตยเลยช่วยพี่เตยช่วยพี่เตยอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับก็ ตัวส่วนตัวพี่แมนเองอ่ะลูกก็เชื่อว่าเดี๋ยวทางลูกกับพี่เตยก็คงจะได้ไปไปช่วยเหลือมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกก็มีแรงอยู่แค่คนเดียวเนาะ ก็
เหนือสิ่งใดก็ขอบคุณสื่อด้วย
ก็เดี๋ยวคงเออเดี๋ยวคงจะได้ช่วยพี่แมนออกมาด้วยนะครับคิดว่า
มีโอกาสมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ในในพยานหลักฐานที่เรามี
ของใครฮะ
ของ
ดีเจแมนมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ผมผมตอบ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 ไม่ได้นะครับว่าจะมากน้อยแค่ไหนการจะใช้การจะให้ประกันตัวต้องต้องเคารพดุลพินิจของศาลนะครับ แล้วก็พยานหลักฐานที่ของน้องแมนก็เสนอมาด้วยครับ
วันนี้จุดที่คิดว่าศาลท่านเมตตาเนี่ยคืออะไรฮะ
ก็อย่างที่ผม
เรื่องของพยานหลักฐานเรื่อง
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของลูกด้วย
เสนอเต็มที่
อีกส่วนหนึ่งก็คือพยานหลักฐานที่ที่ผมนำเรียนแล้วครับว่าเราเราเสนอตั้งแต่ชั้นตรวจพยานหลักฐานนะครับ ว่าเรามีหลักฐานในข้อต่อสู้ที่ท่านอัยการหรือโจทก์เขาฟ้องอ่ะเราสามารถโต้แย้งได้ทุกๆประเด็น เท่านั้นเองเพียงแค่รอกระบวนการในการสืบพยานเท่านั้นเองครับแล้วเอกสารส่วนนี้ท่านก็นำมาดูประกอบ เพื่อ ในในเรื่องของการใช้ดุลพินิจเรื่องของการประกันตัวต้องขอบคุณท่านนะครับ ครับ
หลังจากทำเรื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวครอบครัวไปรอรับที่
ใช่ใช่ค่ะ
กี่โมงอะคะ
ขั้นขั้นตอน
ยังไม่ ทราบเวลา
ขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณเพราะเรือนจำหมายต้องต้องมีหมายปล่อยจากที่ศาลไปอะครับ เข้าใจว่าน่าจะประมาณทุ่มครึ่งอะครับ ถึงเป็นเป็นที่จะต้องรับตัวน้องออกมาครับ ซึ่งถ้าครับ
อ่ะลูกครับอย่างอย่างความรู้สึกตอนที่เขาบอกว่าเออได้ปล่อยตัวแล้วเรารู้สึกไงเรากับคุณพ่อ
คือเอาจริงๆอ่ะวันนี้ลุกอ่ะคือทุกครั้งที่มายื่นประกันตัวลุกก็จะเผื่อใจไว้ทุกครั้งตลอด เพราะว่าเราเราเหมือนเราผิดหวังมาตลอดเนาะอย่างตัวลุกเองอ่ะลุกเหมือนน่าจะเป็นคนที่คาดหวังน้อยที่สุดเลย มากๆลุกก็จะแบบออกจากบ้านมาด้วยความแบบรู้สึกว่าแบบคือก่อนที่ท่านจะประกาศอ่ะลุกยังพูดกับพี่เตยอยู่เลยว่า ไม่เป็นไรนะ คือแบบผลจะไม่ยังไงก็ไม่เป็นไรเรายังมีพรุ่งนี้อยู่เสมออะไรเงี้ยลุกก็บอกเขาว่า ลุกไม่อยากให้พี่สาวตัวเองอ่ะมีความคาดหวังแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเพราะเราผิดหวังมาตลอดเลยอะไรเงี้ยมันมันก็เลยตอนที่ได้ยินน่ะ ยังแทบจะไม่เชื่อเลย คือมันมันมัน
คำแรกอะไรคะตอน
ไม่ได้พูดอะไรกันเลย ไม่ได้พูดอะไรกันเลย
อยากอยากรู้
ร้องไห้อย่างเดียว
แล้วขณะเดียวกันใบเตยเขาเครียดไหมคะกับวันนี้เอง
เครียดมากค่ะเครียดมาก เพราะว่าเท่าเหมือนที่พี่ๆสื่อทราบแหละพอเอ่อทางทนายเราขอยื่นไต่สวนไปแล้วศาลอนุมัติในการยื่นไต่สวนอ่ะ มันเหมือนความหวังมันมาแบบมามากมาก ๆเลย ซึ่งเราก็จะรู้จากพี่เราดีเนาะพอเขามีความหวังมากๆอ่ะ มันก็เรารู้ว่าถ้าเขาผิดหวังอ่ะเขาจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ก็ก็โล่งค่ะโล่งมาก
ถามความรู้สึกพ่อนิดนึงค่ะคุณพ่อขาวันนี้
ครับ
ลูกสาว
คุณพ่อก็ขอบคุณศาลนะฮะที่ให้ความเมตตาให้กับครอบครัวของเรานะด้วยความบริสุทธิ์ของลูกสาวผมนะตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะฮะลูกสาวผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวนะผมคิดถึงลูกสาวตลอดสงสารเพราะเป็นลูกผู้หญิง แล้วก็มีหลานเวทมนต์ที่น่ารัก สงสารมากมากเลย ตอนที่ไปเยี่ยมลูกที่เรือนจำน้ำตาของพ่อหลั่งให้เพราะลูกสาวตลอด คิดถึงมากมากวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุดที่ได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลานนะฮะจริงๆแล้วด้านคดีเนี่ยเราก็สู้มาตลอดให้หลักฐานตลอด เพื่อให้ลูกเราได้ออกมาไวๆวันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดครับผม
แจ้งข่าวคุณแม่หรือยังคะ
อยู่โรงพยาบาลครับแจ้งเรียบร้อยแล้วครับ
ๆ บอกไปในกลุ่มแล้วค่ะคุณแม่ก็
คุณแม่อยากจะมาแต่ว่าไม่
ขอบคุณทางท่านผู้พิพากษานะฮะที่ได้ไต่สวนแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ให้ประกันตัววันนี้ขอบคุณมากมากครับผม
สบาย
อย่างอย่างลุงเองก็เล่ามาบอกว่าเมื่อวานน้องเวทมนต์เองก็บอกว่าวันนี้จะได้เจอคุณแม่แล้ว
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง
เป็นเรื่องจริง
ใช่ค่ะ
จะบอกหลานยังไงคะเรื่องความจริง
พอค่อยค่อยให้หลานรับรู้ไปนะฮะ
คือคือเรื่องนี้อะครับมันเป็นเรื่องของ sensitive
sensitive
ถามว่าตอนน้องเวทมนต์ตอนนี้รู้เรื่องรู้เรื่องไหมว่าระหว่างพ่อแม่ไปไหน ไม่รู้เรื่อง เพราะเราไม่อยากจะให้เด็กนะฮะเด็กคือผ้าขาว แล้วสิ่งเหล่านี้แม่เขาซึ่งมันโดนถูกกล่าวหาเพิ่งรอการพิสูจน์เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา เราเองก็ไม่ไม่อยากจะไปให้สิ่งเนี้ยไปเปื้อนผ้าขาว ก็เลยอย่างเนี้ยครับ ให้คุณหนึ่งออกมา หรือจะใครจะตามมาก็แล้วแต่เนี่ย ให้เป็นขวัญกำลังใจของเด็กเขาอะครับ นั่นแหละครับขอบคุณมาก
ลูกอะลูกอะมันจะมีคำถามเนาะลูกไม่เคยตอบคำถามนี้เลย แต่ว่าจะมีคนถามอยู่ตลอด ทั้งในโซเชียลแล้วก็พี่ๆนักข่าว ทุกคนก็จะถามลูกว่าลูกแบบน้องถามหาพี่เตยไหมถามหาพ่อแม่ไหมถามทุกวันนะคะ แล้วลูกก็โกหกเขาทุกวัน ทุกๆวันก็คือ ลูกถามเขาจน จนครั้งสุดท้ายช่วงท้ายๆที่เขาถามลูกว่า พ่อแม่ไปไหนลูกก็จะบอกว่าพ่อแม่ไปเมืองนอกนะ ไปต่างประเทศไปร้องเพลงไปทำงาน จนสุดท้ายเขาไม่ถามลูกแล้วว่าพ่อพ่อแม่ไปไหนหรือว่าพ่อแม่ทำอะไร เขาถามลูกครั้งล่าสุดว่า นาลูกรู้จักแม่เตยไหม แล้วลูกก็ถามว่าทำไมทำไมหลานถึงถามแบบนี้ เขาก็บอกว่า แบบให้โทรหาให้หน่อย อืม ซึ่งลูกก็ ทำไม่ได้อะมันเป็นอะไรที่เราทำไม่ได้ ลูกอยู่กับหลานมาทั้งหมดอ่ะหกเดือน ก็เลี้ยงเองมา อืม วันนี้
เร็วมาก
มองในมุมของความรู้สึกอะค่ะเมื่อวานน้องเวทมนต์บอกว่าวันนี้จะได้เจอแม่ เรารู้สึกว่าเป็นความรู้สึกเชื่อมต่อกันระหว่างแม่กับลูกไหมว่าแบบเออมันจะเป็นจริงในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อมาก ๆ เลยค่ะ เชื่อมาก ๆ เลย เด็กอะพูดออกออกมาด้วยความที่เราไม่ได้บรีฟให้เขาพูด หรือว่าอะไรพูดตอนนั้นลูกก็ตกใจเหมือนกันที่เขาพูด ซึ่งเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร อืม ก็ ขอบคุณเขานะ ที่เป็น อะไรที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อ
โอเคครับโอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว
ปล่อยตัว
ขอบคุณครับผม
เป็นเรื่องของของพนักงาน
วันนี้ไต่สวน
โอเคโชว์
สมกับที่เข้มแข็งกับที่แบบพยายาม
ขอบคุณพี่ทุกคนไว้นะหนูแบบขอโทษที่ หนูไม่เคยได้มาพูดเลย เพราะว่า พอหลังจากที่หนูได้ คำตอบอ่ะมันก็ไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ พี่เตยออกมาได้เพราะพี่จิงกับพี่เฟิร์นเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกกล้าพูดได้เลยนะคะ ไม่รู้จะขอบคุณไปมากกว่านี้ได้ยังไงอีกแล้วนะพี่นะ หนูก็ ดีใจที่ยังมีคนดีๆอยู่ในชีวิตมากๆค่ะ ทั้งสองคนเลยขอบคุณจริงๆ ขอบคุณนะคะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
อ่ะพี่ลุกพี่ลุกเข้านะสองสาม